วัสดีค่ะ วันนี้พี่ปากับพี่นุ่นคนสวยนะคะ มาที่สะพานทะเลบ้านครูกุ๊กอีกแล้วนะคะ มาตรงกับครูกุ๊กกำลังลวกหอยแครงพอดีอ่ะพี่ปาดูนะคะ พี่ปากับพี่นุ่นเอาหอยแครงมาแกะให้กับลูกค้าเราดูหน่อยค่ะว่าหอยแครงเราเป็นยังไงบ้างนะคะอ่ะดูนะคะนะเห็นไหมโอ้ตัวใหญ่ไหมคะพี่ปา
ใหญ่มากครับ
กะในของพี่นุ่นอ่ะเห็นไหมสดไหมคะพี่ปาเนี่ย
สดมาก
ดูของพี่นุ่นโอ้สุดยอดเลยค่ะ
นี่ค่ะ สดมากเลยค่ะตัวใหญ่มาก
อ่ะกินกับน้ำยำจะกินยำเป็นไงบ้างคะพี่นุ่นมันโอเคไหม
โอเคค่ะ
หอย
ตัวใหญ่แล้วก็สดมากด้วยค่ะ
นะเห็นไหมพี่นุ่นโชว์หน่อยโชว์หอยหน่อยโชว์หอยพี่ปาโชว์หอยสวยๆหน่อยค่ะอ่ะพี่ปากินให้ดูรีวิวกินให้ดูนะคะเป็นไงบ้างอ่ะอ่ะแต่แซ่บอ่ะรสชาติเป็นยังไงพี่ปา
อร่อยมากครับ
อร่อยกรอบไหม
กรอบนอกครับ นุ่มใน
กรอบนอกนุ่มสุดยอดเหมือนกับทุเรียนเลยเนาะอ่ะทีนี้พี่นุ่นชิมดูสิเห็นไหมติดใจไหมพี่ปาพี่นุ่นหวาน
หวาน หวานแล้วก็กรอบค่ะ สดมาก
สุดยอดเลยเนาะวันนี้ซื้อกลับคืนไปกินที่ดงมันสักคนละ10 กิโลเนาะ <laughs> เห็นไหมคะสุดยอดเลย <laughs> พี่ปากินเยอะแท้ <laughs> เนาะอร่อยเนาะค่ะพี่ปาเรียกลูกค้ามาซื้อที่ร้านเขาหน่อยว่าหอยเป็นไงมั่ง
ก็อย่าลืมแวะมาอุดหนุนนะครับ ร้านอยู่หลังโรงเรียนนะครับ หลังโรงเรียนกุชินารายณ์นะครับ
ค่ะขอบคุณพี่ปากับพี่นุ่นนะคะค่ะสวัสดีค่ะ